รับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เกม Granny House <laughs> วันนี้เปิดเรียบๆนะก็ตามนั่นแหละ อยู่กับ Granny House นะ วันนี้ผมมาเล่นแค่สามตา สามตาเดียวสามตาจริงๆเลยนะครับผม เล่นจบในสามตา ถ้าสามตาเมื่อไหร่คลิปจบเมื่อนั้นนะโอเค เอาเซิร์ฟนี้แล้วกัน ถ้าใครได้ยินเสียงอะไรก็ไม่ต้องอันนี้อะไรนะผมเปิด Super 100 อยู่ข้างๆ ในโน้ตบุ๊ก แล้วทำไมคนมันน้อยจัง โอเคสามคนฟรี อุ๊ยแป๊บนึง3 2 1โอเค เริ่ม ผมได้อันนี้เป็นอาวุธ โอเค อันนี้จะเป็นโหมดอีกโหมดหนึ่งนะครับผม มันก็จะเป็นโหมดที่ Granny เนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะใช้อาวุธอะไรนะ โหมดนี้ผมไม่ได้เล่นนานมาก เดี๋ยวนะ จึ๊บ เดี๋ยวจึ๊บ โอเค ฮัลโหลนายเด็กๆหายไปไหนกันหมด มาให้ยายหน่อยสิไม่มีเด็กเลยไม่ใช่กุญแจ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 อยู่ไหนวะ คลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้พูดนะ เพราะว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ผมเป็นคนที่พูดไม่เก่งเท่าไหร่ โอเค แตกไปแล้วหนึ่ง อุ๊ยกุญแจสีเขียวได้แล้วทุกคน เย้เลี้ยวอยู่ไหนเมื่อกี้นี้ได้ยินเสียงประตูอยู่ไหนนะอยู่ไหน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 โอ้ยไม่ออก โอ้โหแสบคอโอเค ไม่เจอเลยหายไปไหนหมดเนี่ย โอ้ยหายหัวไปไหนแล้ววะเนี่ยอยู่ไหนกันวะเนี่ยแล้วกุญแจดอกแดงนี่มันก็หายากหาเย็นซะเหลือเกินมันมาช่วยเพื่อนมันออกไปแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ หนีเหรอ แตกสอง double kill ชนะเรียบร้อย ฮะ สามคนเนี่ยนะ What the เดี๋ยวผมขอย้ายห้องแป๊บหนึ่งนะทุกคน โอเค จบไปแล้วหนึ่งตา ผมขอเอาห้องนี้แล้วกัน อ๋อ ห้องนี้เริ่มเกมไปแล้ว ไม่เป็นไร ผมขี้เกียจสร้างห้องไง ขี้เกียจรอ ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย โอเค เต็มแล้ว ถ้าใครเคยเล่นเกมคุณยายแกรนนี่นี่ก็น่าจะรู้ อันนี้จะเป็นเกมที่ถอดแบบมาจากคุณยายแกรนนี่ แต่ว่าเอามา จะเรียกยังไง เอามาเหมือน modify ใหม่ ให้มันภาพมันเป็นการ์ตูน คลิปนี้อาจจะได้ลงเย็นวันจันทร์นะ วันนี้ผมอัดตอนกลางคืนวันเสาร์ เออ วันอาทิตย์ วันเสาร์ผมไปเรียน โอเค ฟันเฟืองได้มาแล้วหนึ่ง กุญแจ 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 กุญแจอยู่ไหนวะ ไหน ยายมองไม่เห็นผมเมื่อกี้ ขอแอบก่อนแป๊บนึงนะทุกคน วันนี้ถ้าเสียงเบาหรือดังไปช่วงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะ พอดีว่าผมไม่มีไมค์นะ ยังหาซื้อไมค์ไม่ได้ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างการเก็บตังค์อะ คุณผู้ชมช่วยเข้าใจผมหน่อยแล้วกัน ว่าผมก็แค่ ป.4 ป.4 ป.5 นี่เอง ช่วยเข้าใจผมหน่อยแล้วกันนะ โอเค กุญแจสีฟ้า แอบ แล้วไป อุ้ย อุ้ย หวัดดี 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 หวัดดียาย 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 วันนี้อยากกินข้าวในสวนยาย จุ๊บ ไปแล้ว กูไม่อยู่ให้โง่หรอก วันนี้นะมีคำถามอะไร ก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ ไอ้ชิบหาย ปากเขาให้โดน หมื่นใบยาวๆฮี นี่ นี่ นี่ไงล่ะมึง ไม่โดน แย่เลี้ยวทุกคน เอาไงดีเนี่ยมันเฝ้ากันอยู่ทั้งสองตัวเลยอะถ้าเพื่อนมาไม่รอดแน่ เร็วเร็วเร็วเพื่อนช่วยกันปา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 อุ๊ยไม่โดนโอ้โหหินติดเพดานไอ้ผนัง โอเค ไม่มีคนมา เพื่อนไม่มีใครกล้ามาช่วย ทางเดียวคือต้องหาถ้ามันเฝ้าอยู่อย่างนี้ทางเดียวก็คือต้องหา กุญแจสีเขียวกับฟันเฟืองอีก2อันให้เจอภายในเวลา1นาที ถึงจะเป็นทางออกสุดท้าย เดี๋ยวผมจะอัดคลิปอาร์คปนไปด้วยแล้วกันนะ ผมจะได้ลงอาจจะได้ลงเฉพาะวันจันทร์นะทุกอาทิตย์เลย มันอาจจะมีปนๆมาบ้างบางวันนะฮะ เพราะว่าผมไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ต้องเรียน วันนึงต้องเรียน 7-8 วิชา ก็
หกแล้วหกแล้วหก
โควิดอะ
กันหกกันหก
โอเค มา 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 โอ้ยมันเฝ้ากันอยู่2ตัวอย่างเงี้ยช่วยเพื่อนช่วยยังไงนะ
เอาใครเอาไปติดตรงนั้นอ่ะ
กูเอง
เอาไปติดเพื่อ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็ใช้อันนั้นไปแหละภูมิไม่ต้องถอดหรอก
ไม่เอาไม่ชอบ
ทำไมวะ
ฮะ
ทำไมวะ
ไม่สนใจ
อันตรายอุ้ย เหลือ player แค่คนเดียว
รีบไป รีบไปรีบไป
ก็ดูข้างล่าง นั่นแหละ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ เกมนี้จบเลยแล้วกันดูท่าน่าจะยืดเยื้อน่าดูนะ เอ้ยไม่ต้องดีกว่าเหลือแค่25วิเอง เราก็จะแพ้แล้ว ลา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 เย่ดีใจจังเลยเรากำลังจะแพ้แล้วเย่ เย่
ดีใจต่อมาก
เย่ ดีใจจังเลยเราโดนจับเย่ดีใจมากเลย โคตรดีใจเลย นี่แพ้จนได้ โอเค โอเคนะทุกคนตอนนี้มาอยู่ใน เกมที่3ไหนเกมสุดท้ายละเดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ อัดมาได้แค่9นาที ไม่เป็นไรคลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะผมเดี๋ยวเราจะอัดกันคราวหน้าๆให้มันยาวๆไปเลย
พี่
อะไร
ห้องล็อก
กูไม่เชื่อ
นี่
เรื่องราวชีวิตและความสามารถของเขาครับจึงเป็นเหตุผลที่เราเชิญน้องคนนี้มาร่วมรายการซุปเปอร์เทนครับไปพบกับ
เย่เลี้ยวทุกคนห้องผมล็อกผมออกไปไม่ได้ ผมโทรหาแม่จอยหน่อย ตอนนี้ผมอยู่ในห้องนะผมออกไปไม่ได้ทางเดียวที่จะออกไปได้ก็คือต้องมีคนสะเดาะกลอน ตอนนี้ผมไม่มีอะไรในห้องนี้ที่จะสะเดาะกลอนประตูได้เลย จึ๊บ ปึ๊บ ปั่น
พี่
ปั่น
พี่
ฮะ โทรหาพ่อ เดี๋ยวนะทุกคนแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอ หยุดคลิปไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมออกจาก โอเคทุกคนกลับมาละ
เอาพี่จำนะใครปิดไฟข้างบ้าน
โอเค
แม่ก็ว่าหนูล็อกทำไม
ต้อง
เอาปิดเปิดไอแอร์ออกวิว
เพิ่งออก
ไม่หนูดูเฉยๆ
เข้า
เพิ่ง
ว่าใครปิดไฟข้างบ้าน
เข้าได้ เพิ่ง สะเดาะกลอนหน่อย
มันฝืดอยู่แล้ว
มัน
อย่าบิดบ่อยเดี๋ยวล็อกอีก
ไม่ใช่เขาตกใจอ่ะจะออกไป
แย่เลย ยังดีนะที่มีไม้บรรทัดอยู่ข้างบนอ่ะ
เออจริงๆเนาะถ้าไม่มีนี่จบเลย
โอเค
ก็แต่นี่
เราปิดหน้าต่างยัง
เมื่อกี้นี้เกมเมื่อกี้นี้ก็จบไปแล้วนะผมต้องหลุด ยังไงคลิปนี้ผมก็ขอพักเอาไว้
แม่ก็ว่าใครเคาะอะไรเสียงดัง
เท่านี้ก่อน โอเคเดี๋ยว
ตอนแรกหนูตะโกนละ
ผมขอ
พอหนูแบบว่า
พักคลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะผม
มีติดอยู่ในห้อง
คลิปนี้อยู่วันจันทร์นะ
ก็อยากรู้สึกยังไงอ่ะ
น่าจะลงวันจันทร์โอเค
แม่ไม่ตกใจหรอกเพราะว่ารู้ว่าห้องมันในนี้มันไม่ได้มีอะไรน่ากลัว
เดี๋ยวเราเจอกันใน ตอนวันจันทร์เลยแล้วกัน โอเคเดี๋ยว
เกือบโดดลง
ตลกและ
เจอกัน
ไร้สาระ
บาย
ถ้าไฟไหม้